กินข้าวกันนะพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนจ้า ช่วงเช้านี่กินโจ๊กก้อนโจ๊กกับพี่น้องต้มเส้น
หมอก็กินกาแฟ
นี่ถ้างั้นก็เอาน้ำกับขนมก็ได้จ้ะ
มาจะไทยบัตรเทศบาลเนี่ยเฮ็ดดีๆเนาะบ่เคยมานี่จักเที่ย
จ้ะ ตี เฝ้าประชุมกัน เร่งรีบประชุมนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าก็สิก็ต้องเร่งรีบแน่นอนเลย เร่งรีบ จะเช้ามาแล้วพี่น้อง รีบมากโอ้ไปซื้อขนมก็ยังซื้อมาบ่
ดีดีเนี่ย ไม่เข้าเคยไปแต่อำเภอ
วันนี้ประชุม รสมเพิ่นมาประชุม ร้านกาแฟ ผมกับพระในบีเลยพี่น้องผมพระในบีพระในยังจากยัง มา
หมอก็กินกาแฟ
นี่ถ้างั้นก็เอาน้ำกับขนมก็ได้จ้ะ
มาจะไทยบัตรเทศบาลเนี่ยเฮ็ดดีๆเนาะบ่เคยมานี่จักเที่ย
จ้ะ ตี เปล่ามันมีสวย ท่านนี่ว่าผม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วก็ไปทำเพราะว่าเพิ่น ลองท้องก่อนนะคะ เฝ้าประชุมกัน เร่งรีบประชุมนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะเฝ้าประชุมกัน เร่งรีบประชุมนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ มันนี่จะเฝ้าให้กันพี่น้อง จะพอเนาะ สำหรับขนม
606เก่งๆเลย
ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา แต่สนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่มาสาวก็ซีก็ต้องเร่งรีบแน่นอนนึง เร่งรีบ แต่เช้ามาแล้วพี่น้อง รีบมากโอ้ไปซื้อขนมก็ยังซื้อมาบ่เต้ามันนี่สวย แค่นี้หรือว่าผม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วค่อยไปทำ เพราะว่าเพิ่น คลิปนี้ก็ซ้ำ คลิปนี้ก็ซ้ำ เฝ้าประชุมกัน เร่งรีบประชุมนะคะ
ดีเนี่ยประทับใจ ไม่เข้าเคยไปแต่อำเภอ
วันนี้ประชุม ไป
มอก็กินกาแฟจ้ะ
นี่ถ้างั้นก็เอาน้ำกับขนมกระลิก็ได้จ้ะ
มาจะไทยบัตรเทศบาลเนี่ยเฮ็ดดีๆเนาะบ่เคยมานี่จักเที่ย
โอ้ จ้ะแม่ ตี รสมอขึ้นมาประชุม
ดีเนี่ยประทับใจ ไม่เข้าเคยไปแต่อำเภอ
วันนี้ประชุม
ไปบอกว่าซอเกิดไปตัว0606เก่งๆเลย
ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา แต่จ้า
เคยไปตั้งแต่อันอำเภอ อันนี้เฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บเขาเดียวแล้ว
จ้า
ดีเนี่ยประทับใจ ไม่เข้าเคยไปแต่อำเภอ
วันนี้ประชุม เต้ามันนี่สวย แค่นี้หรือว่าผม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วค่อยไปทำ เพราะว่าเพิ่นรสมอขึ้นมาประชุม ขอแม่ ที่จริงต้องซื้อสองกล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะ
ไหนสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะเป็นยังไงมั่ง
ฉันว่ามันเจ้ามันต้องอบรมบริบาล
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่นี่
หน้าตาคือ
จ้ะ
มาจากไทย
ท่านในกาแฟ ลองท้องก่อนนะคะ
หมอก็กินกาแฟ
นี่ถ้างั้นก็เอาน้ำกับขนมกะทิก็ได้จ้ะ
มาจะไทยบาทเทศบาลเนี่ยเฮ็ดดีๆเนาะบ่เคยมานี่จะเที่ยง
จ้ะ ตี นี่เราก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าก็ซีก็ต้องเร่งรีบแน่นอน เร่งรีบ จะเช้ามาแบบ รีบมากโอ้ไปซื้อขนมก็ยังซื้อมาบ่นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าก็ซีก็ต้องเร่งรีบแน่นอน เร่งรีบ จะเช้ามาแบบ รีบมากโอ้ไปซื้อขนมก็ยังซื้อมาบ่ นี่แหละแต่มือแต่วันพี่น้องงานของเรานี้สิประมาณนี้เลยก็ไปกินก็จะเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละ กินข้าวกันพี่น้องเลยกินข้าวก่อนจ้า ช่วงเช้านี่กินโจ๊กก้อนโตกับพี่น้องต้มเส้น เต้ามันนี่สวย
อยากเอาอยู่
ตอนนี้ว่าผม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วก็ไปทำ เพราะว่าเพิ่น ก็จะเร็ว ก็จะเร็ว นี่แหละแต่มือแต่วันพี่น้องงานของเรานี้สิประมาณนี้เลยก็ไปกินก็จะเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละ รอสมอขึ้นมาประชุม ร้านกาแฟ ผมก็พนันดีดีเด้อพี่น้องผมก็ในหวีเขาในยังก็ยังมา
เคยไปตั้งแต่อัน อำเภอ อันนี้เฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บเขาเดียวแล้ว
จ้ะ ร้านกาแฟ ผมก็พนันดีดีเด้อพี่น้องผมก็ในหวีเขาในยังก็ยังมา
หมอก็กินกาแฟ
นี่ถ้างั้นก็เอาน้ำกับขนมกะทิก็ได้จ้ะ
มาจะไทยบาทเทศบาลเนี่ยเฮ็ดดีๆเนาะบ่เคยมานี่จะเที่ยง
จ้ะ ตี นี่เราก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ รอสมอขึ้นมาประชุม
ที่ ใช่บัตรเทศบาลเนี่ยที่เอาเบอร์ที่เอาน่ะ ได้แล้วสิ เอามันเป็นอย่าง
คลิปนี้ก็ซ้ำ ขอหน่อย ที่จริงต้องซื้อสองกล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะ
ตัวเดียวกันเนี่ย
อสม.เพิ่นมา